สวัสดีบรรยากาศตอนเช้านะครับผมทุกคน เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกเบิดคืนครับผม ตอนนี้ก็2 โมงเช้า ฝนก็ยังบ่ทันได้เซาตก แต่ว่าก็มันก็ตกรินๆนะครับผม ช่วงนี้มันก็ถือว่าบ่ทันได้เซาดอก ตอนนี้ผมก็ย่างมาสวนแล้ว ผมก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนะครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกบักอย่างหนักเลยครับผมทุกคน ตกเบิดคืน บรรยากาศดีนะครับผมทุกคน มีฝนตกรินน้อยๆ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนก็ตกรินนะครับผมทุกคน ก็บ่มีหยังหลายนะครับผมทุกคน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ